ผมเป็นเด็กคนหนึ่งนะครับที่โตมาจากบ้านนอก มันก็ไกลเหมือนกัน เอาเป็นว่าอยู่ในตำบลตำบลหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีแล้วกัน ผมเป็นเด็กบ้านนอกที่พ่อแม่นะครับ ทำบ่อเพชรบ่อพลอย ซึ่งสมัยที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ ว่าเป็นอาชีพรับจ้างรับทำบ่อเพชรบ่อพลอยแล้วก็เลี้ยงส่งผม หาเงินมาสร้างบ้านอยู่หลังหนึ่งอยู่ในจังหวัดจันทบุรี แล้วก็เลี้ยงให้ผมโตมา ผมเริ่มจำความได้นะครับ ตอนก็เริ่มอายุเจ็ดขวบแล้วแหละ หกขวบยังจำอะไรไม่ค่อยได้เยอะครับ แต่ว่าก็จำได้นิดหน่อย แต่เริ่มจำได้จริงๆก็เริ่มเจ็ดขวบ คือแม่ผมอะครับ มีจักรยานคันหนึ่ง ผมจำได้เลยจักรยานตาจระเข้หรืออะไรเนี่ย คันสีแดงมีตะกร้าอยู่ข้างหน้านะครับ แม่นั้นแกจะไปส่งผมทุกเช้าไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่บ้านนอกครับ บ้านอยู่จากโรงเรียนไม่ไกล มันเป็นบ้านนอกอะเนาะ แต่ว่ามันก็มันทำให้ผมมีความ เขาเรียกว่าอะไรอะ ความทรงจำที่ดีและ ไม่ค่อยดีบางเรื่องแล้วกัน เป็นความทรงจำของเด็กๆอะเนาะที่ไม่ดี แต่ว่ามันก็เหมือนมีทำให้ตัวเองมีปมอะไรหลายๆอย่าง คิดว่ามันเกิดมาด้วยครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวยเหมือนเพื่อนนะครับ ในยุคนั้น ในยุค แปดสิบ เก้าสิบ ก็ถือว่าไม่ได้ร่ำรวย ไม่ได้เจอโลกภายนอก หรือว่าไม่เหมือนยุคปัจจุบันนะครับ มันไม่มีโซเชียลเนาะ มันไม่มีโทรศัพท์ที่เราติดต่อกันได้ง่าย โทรวิดีโอคอลกันได้ง่าย มันเป็นยุคที่ยังเขียนจดหมาย โทรศัพท์มันเริ่มมีนะครับ แต่ว่าเป็นโทรศัพท์บ้าน ใครจะใช้นี่ก็ค่อนข้างที่จะแพงอยู่กัน ค่อนข้างที่ต้องมีฐานะ ผมก็ได้อาศัยอยู่กับแม่นะครับ แล้วก็พ่อนะครับ เป็นบ้านของผมเป็นบ้านสองชั้น ข้างล่างเป็นปูน ข้างบนเป็นไม้นะครับ แล้วก็จะมีเขาเรียกระเบียงชั้นสอง เวลาเดินขึ้นบันไดไปอ่ะ มันจะมีระเบียงอยู่ ก่อนเดินเข้าห้องอะครับ ห้อง ห้องโถงใหญ่เลย ถ้าตีสมัยนี้ก็ประมาณสี่ห้องรวมกันนะครับ มันก็จะเป็นห้องใหญ่ ไม่ได้กั้นอะไร เป็นบ้านไม้ แล้วก็มีระเบียงด้านว่าหน้าบ้านอีกทีนึง ในสมัยนั้นผมคิดว่าบ้านผมค่อนข้างที่จะดูดีเลยครับ แต่ว่าพ่อแม่ก็ยังรับจ้างทั่วไป รับจ้างไปหาม ปลูกมัน รับจ้างทุกอย่างที่เขารับจ้างอะครับ วันหนึ่งร้อยกว่าบาท สองร้อย สองคนสามีภรรยา พ่อแม่ผมก็ตกวันหนึ่งสามร้อย ค่าจ้างก็ขั้นต่ำอยู่อะเนาะ บางที่ก็จ้างวันละร้อยอย่างเงี้ยครับ ทำให้ผมรู้สึกว่าพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่จะดูแลผมดี แล้วก็ ในมุมของผมก็คือ ตอนนั้นคิดว่าทำไมเราไม่มีเหมือนเพื่อน เพื่อนของผมครับส่วนมากก็คือจะมี พ่อแม่ขับรถไปส่ง ขับมอไซค์ไปส่ง สมัยนั้นนะครับ มอไซค์ไปส่ง ไปรับไปส่งอย่างดี แต่แม่ผมเนี่ยจะมีอยู่จักรยานคันเดียว ไม่มีรถยนต์ ไม่มีมอไซค์นะครับ ด้วยฐานะด้วยเนาะ เพราะว่าแก ไปหาเงินมา จากบ่อเพชรบ่อพลอยก็ลงทุนซื้อบ้านซื้อที่ทำบ้านอะไร คือแยกออกมาจาก อ่า ครอบครัวใหญ่มาเลย ก็เพราะว่าพ่อผมอะ เป็นคนจันทบุรี แม่ผมก็เป็นคนต่างจังหวัด ก็มาอาศัยอยู่ด้วยกันนะครับ แล้วก็ สิ่งที่อยากเล่าอ่ะ ก็คือ ตัวผมเองอ่ะ เกิดมาในฐานะครอบครัวประมาณนี้นะครับ แล้วก็ มันทำให้รู้สึกว่า ตัวผมในวัยนั้นน่ะ มันก็ไม่ได้คิดหรอกว่ามันจะมีอะไรมากกว่านี้ มาถึงทุกวันนี้ ในวัยเด็กของผมก็ไปโรงเรียนเช้าไป เย็นกลับไปเรียนกับเพื่อนไปอ่านหนังสือ แต่ผมโชคดีอย่างหนึ่งคือแม่สอนผมอ่านออกเขียนได้ และคิดเลขค่อนข้างเก่ง แม่บอกว่าผมเป็นคนความจำดีแต่ขี้เกียจ ผมก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นสมัยนั้นคืออะไร เวลาเรียนซ้ำๆเรื่องเดิมๆผมก็เริ่มเบื่อ ก็ไม่อยากจะฟังอะไรประมาณเนี้ย ถามว่าได้เรียนแล้วมันรู้สึกดีไหม สมัยนั้นไม่ได้คิดอะไรเนาะ ไปโรงเรียนไปดีดลูกแก้วกับเพื่อน ไปเล่นเต้นยางกับผู้หญิง ไปทำอะไรค่อนข้างที่จะไม่อยากจะเจ็บตัวอะไรมากมายครับ มันรู้สึกว่าพอเจ็บตัวแล้วมัน มันไม่ค่อยดีอ่ะ พอสกปรกกลับบ้านทีไร แม่ก็ชอบบ่นทุกที สมัยนั้นผมก็เริ่มแม่ให้ล้างจานหุงข้าวเองอย่างเงี้ยครับ ล้างจาน ฝึกให้ล้างจานหุงข้าว ถ้าไม่ล้างจานนะครับ มันก็จะเน่าแมลงวันตอมอะไรประมาณเนี้ย มันก็เหม็นก็ต้องทนล้างให้มันสะอาดนะครับ ก็ต้องต้มน้ำล้างจานด้วย ถ้าเราปล่อยไว้ สองสาม วันอย่างเงี้ยครับ ก็จะโดนดุประจำเหมือนกัน ผมก็เริ่มต้นเลยว่า แบบเนี้ยครับ คืออยากให้รู้ว่าที่อยากออกมาเล่าเพราะว่าผมอยากเริ่มต้นว่าชีวิตที่ผมมาปัจจุบันเนี้ยมันก็ไม่ได้ง่าย เหมือนชีวิตทุกวันนี้ เพราะสมัยก่อนมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะลำบาก อันนี้ก็ขอเป็นแค่ปฐมฤกษ์ในการเล่าเรื่องแล้วกันว่าชีวิตผมผ่านมาทุกวันนี้มันคืออะไร มันก็ไม่ได้อยากให้ ดูไม่ดีตั้งแต่แรกเนาะ แต่ว่าก็จะเล่าเท่าที่จำได้แล้วกันครับ เพราะว่าทุกวันนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จมากพอที่จะมากได้จากคนคนหนึ่งแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ